สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 344 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมถูกใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผม 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมในทุกๆ EP นะครับ เพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมแล้วก็จดเป็นหมายเลของค์พระที่พี่ๆถูกใจไว้นะครับแล้วก็ให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงนั้นจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมเช่าบูชาไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันใน EP นี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญหลังหนุมานนะครับผมนี่นะครับผมปีพ.ศ. 2521นะครับผมนี่นะครับออกให้ทำบุญนะครับผมผูกพันธสีมานะครับและฝังลูกนิมิตนะครับผม นี่นะครับผมทั้งหมด3เหรียญแบบนี้เลยนะครับผมเป็นชุดกรรมการนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับผมแต่ละองค์นะครับออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับผม ในชุดนี้ก็จะมี3องค์3เนื้อเลยนะครับพี่ๆรายการนะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,100 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับที่ระลึกนะครับผมในงานผูกพันธสีมาพ.ศ. 2521 นะครับผม เป็นหลังหนุมานเชิญธงเต็มองค์แบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมชุดกรรมการนะครับผม3องค์3เหรียญนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ 1,100 บาทเท่านั้นนะครับพี่ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ ในงานผูกพันธสีมาพ.ศ. 2521 นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับที่ระลึกในงานนะครับผมพ.ศ. 2521 นะครับผมผูกพันธสีมานะครับ หลังหนุมานเชิญธงนะครับผมเนี่ยนะครับสวยงดงามนะครับผมเนี่ยนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่2นะครับผมในชุดนี้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นองค์สุดท้ายนะครับผมในชุดนี้นะครับผมหรือว่าองค์ที่3นั่นเองนะครับ ผิวเดิมๆทั้ง3องค์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยงดงามนะครับนี่นะครับหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับ วัดโคสิตารามนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับที่ระลึกนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผมเนี่ยนะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าหากมีเสียงรบกวนนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 1,100 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลข2นะครับผมหมายเลข2นี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ นี่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผม วัดเครือวันนะครับผมนะครับ ราคาแบ่งปัน450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลข2นะครับ องค์ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข3นะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเนี่ยนะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพ.ศ. 2517นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมอายุ95 ปีนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับที่ระลึกนะครับผมในการสร้างศาลาการเปรียญนะครับผม วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ ถ้าในถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่3นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมเนี่ยนะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมหมายเลขที่4นี่จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับปีพ.ศ. 2507นะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับหมายเลขที่4นี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมได้รับมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2507นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ 1,200 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับนี่นะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่4ใน EP นี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นนะครับผมใบประกาศนียบัตรนะครับผมของเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับ นี่นะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับผมพ.ศ. 2507นะครับพี่ๆ เป็นปีพ.ศ. นะครับผมนี่นะครับแล้วก็จังหวัดสกลนครนะครับผมเป็นประเภทเหรียญนะครับผมยอดนิยมนะครับผมรายการที่30นะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่เช่าบูชาไปก็จะได้รับพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับผมเพราะว่าผมได้รับมาพร้อมกับกรอบแบบนี้ก็แบ่งปันให้พี่ๆพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับผม 1,200 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผม สำหรับรายการที่5นี่จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับ นี่นะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีพิมพ์จัมโบ้1นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่ครับฝังตะกรุด2ดอกนะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผม อักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับผมหมายเลขที่6นี่จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหมายเลข6นี้นะครับผม นี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมมีเชือกถักนะครับผมพันรอบองค์พระเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอให้บูชานะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข7นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนี่ครับพ.ศ. 2469นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนี่ครับวัดพญาการามนะครับผมจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 7 แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน 450 บาทเท่านั้นนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมเห็นไหมครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน 450 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลข 8 แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับนี่นะครับผมหลังหนังสือนะครับผมพิมพ์ตัวทอนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม อยากให้พี่ๆได้เห็นองค์จริงๆเลยนะครับ ผิวสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผม นี่นะครับสวยงดงามครับผม ราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 8 นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระสมเด็จหมายเลข9นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลข9นะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สภาพผิวขององค์พระก็เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 9 นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 10นะครับขององค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมยันยุ่งนะครับพี่ๆหลวงปู่ทิมนะครับผมพระปิดตามหาอุตโมนะครับหลวงปู่ทิมปีพ.ศ. 2518นะครับผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรายการหมายเลขที่ 10 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับสำหรับพระปิดตามหาอุตโมหลวงปู่ทิมนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ พระปิดตามหาอุตโมเป็นองค์เล็กๆนะครับผมเนี่ยนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกปลุกเสกเมื่อปีพ.ศ. 2518 นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมเห็นไหมครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมได้ที่ LINE @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็ 0903251096 นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่ 10 แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 11 แล้วนะครับผมนี่จะเป็นหลวงพ่อธรรมจักรนะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับผมวัดธรรมมูลนะครับผมเนี่ยนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 11 นี้นะครับ ราคาแบ่งปัน400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับผมวัดธรรมมูลนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ พี่ๆสามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดนะครับผม174 OIPTQ นะครับเบอร์โทรก็ 090-325-1096 นะครับองค์ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่12นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นแรกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเป็นปู่ทิมพิสัยโสพลนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผมเนี่ยนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อทวดเสียนโตนะครับผมรุ่นแรกนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผมพระครูวิสัยโสพลนะครับ ราคาแบ่งปัน550 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่13แล้วนะครับผมองค์นี้เป็นหลวงพ่อทานะครับผมวัดพะเนียงแตกนะครับผมรุ่นที่2นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณรุ่นที่2นะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าใดสนใจนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่13นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผมนี่จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมหรือว่าพระมงคลเทพมุนีนั่นเองนะครับเป็นรุ่นที่1นะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับรายการหมายเลขที่14นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับภาษีเจริญนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นองค์เล็กๆนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรายการหมายเลขที่14แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมหมายเลข15นี่จะเป็นพระ พุทโธน้อยนะครับผมนี่นะครับพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมวัดอาวุธ นี่นะครับ วิกสิตารามนะครับผมนี่นะครับถ้าออกเสียงผิดอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมเป็นพระพุทโธน้อยนะครับผมคุณแม่บุญเรือนนั่นเองนะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลข15นี่แบ่งปันนะครับผมภายในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมสำหรับ พระพุทโธน้อยนะครับผมคุณแม่บุญเรือนนะครับผมต้องบุญเติมนะครับ นี่นะครับราคาแบ่งปัน450 บาทนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ ผมได้พระมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผม ได้รับพระที่ตรงตามในที่พี่ๆเช่าบูชากันอย่างแน่นอนนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผมหมายเลขที่16นี้นะครับก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้2นะครับผม องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้2องค์นี้นะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆผิวสวยเดิมเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่16นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม450 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข17นะครับผมวันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นรายการหมายเลขที่17แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปัน400 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สำหรับพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่18นะครับผมหมายเลขที่18นี่จะเป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเหรียญจิกโกปี12นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปีพ.ศ. 2512นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหรือว่าพระครูวิริยกิตินั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมเหรียญเจริญพรล่างรายการนี้นะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ หมายเลขที่19องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ศิลานะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม673นะครับผมเนี่ยนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับหน้าหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมเมตตามหานิยมนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมนี่นะครับ วัดโพศรีสะอาดนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมพ.ศ. 2564นะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่19นี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่20แล้วนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับผมพ.ศ. 2504นะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นข้างเลื่อยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นขอบข้างเลื่อยนะครับ นี่ครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา550 บาทนะครับผม มีรอยจานเดิมๆนะครับผมถ้าสังเกตดีๆนะครับ นี่นะครับผมวัดโคสิตารามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับผมข้างเลื่อยนะครับผมรายการหมายเลขที่20นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมพ.ศ. 2507นะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทอนะครับผมสร้างถวายพ.ศ. 2507นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่22แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นปิดตาพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปลุกเสก5ไตรมาสนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่22นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลีนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าใครถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมวันนี้เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่23นะครับผมรายการที่23จะเป็นพระปิดตานะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่23นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับอักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสำหรับหมายเลขที่23นี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่24แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับเนื้อว่านนะครับผมพิมพ์กรรมการนะครับ พร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมวัดช้างให้นะครับรายการหมายเลขที่24องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม รายการนี้ครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับผมพิมพ์กรรมการนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ นี่นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผิวเดิมๆนะครับราคาแบ่งปันนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับผมคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับก็รบกวนพี่ๆอย่างหนึ่งนะครับผมคือชมให้ชอบชมให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับผมจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ